สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่กทมและอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ฝากแชร์ฝากกดไลค์ฝากติดตาม เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คือบุญอาสพรพี่น้อง มื้อนี้มื้อสุดท้ายก็เลิก ก็ได้เป็นมื้อเลิกนะพี่น้องขยะเต็มเลยเดี๋ยวก็เพิ่นก็สิมีหน่วยงานในหน่วยงานหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีหน่วยงานมาเก็บมาทำความสะอาดให้ อยู่ที่ละทางอาสพรนี่แหละนะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เก็บเครื่องก็สิกลับบ้านว่าสิไปต่อนะพี่น้องเนาะ พักขาจักว่าแนวใดฟังเบิ่งนะพี่น้องเนาะ คันเห็นไปก็คือไปเห็นไปคือบ่ไปพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศฝนฟ้าพี่น้อง ฝนฟ้าช่วงฤดูนี้มันก็ เป็นปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้องเนาะ ฝนตกรินเมื่อคืนเลยเมื่อคืนหลังจากว่าเล่นดนตรีเสร็จแล้วเลิกแล้วลาแล้วเปิดเพลงลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพาพี่น้องเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเมื่อคืนมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำแล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆที่เลิกเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปเลาะเบิ่งเฮา โอ้ยพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งแน่เด้อ ไอ้นัดไอ้นัดไอ้นัดเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้นัทสู้ตายไอ้นัทไว้ลายสู้ตาย
ฝนตกเลยพี่น้องมันเก็บเครื่องบ่ได้พี่น้องเอ้ยจังสิเฮ็ดแนวใดแหละมัน
ลำบากหลายเนาะ
เออมันหน้าฤดูมันฤดูฝน
รู้ผลจะได้
เออ
ชีวิตเดียว
ปลายมันเด้
ปลายมาแล้ว
เออปลายมันเด้ตัวนี้นะ
ปลายกับปลายมาโดนโพดปลายจะคือ
ปลายฤดูฝนพี่น้องโอ้ยเมื่อคืนนี่ติพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดแหละ
มาเบิดแล้วปลาย ตอนมันแล้ว
จักสิว่าแนวใดแหละเนาะพี่น้องเนาะก็ว่าบ่เป็นล่ะ
เนาะจะกระดาษ
อันนี้อันนี้ได้อพี่น้อง
ยาง
ว่าจะไปต่อบ้านพักขาพุ่นเด้ก็จักว่าแนวใดแหละ ฟังเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ คันไปก็จังเห็นว่าไป พี่น้องกำลัง โอ้ยรถ พี่น้องเนาะ กำลัง จะเอาขึ้นเอ้ยแข็งแรงแข็งแรงเออ กำลังเอาขึ้นนะพี่น้องเนาะ เครื่องขึ้นแล้วล่ะ บ่ได้อาโบสู้บ่นี่ นั่นอาโบว่าสู้นะพี่น้อง <laughs> ฮ่าฮ่า อ่ะพี่น้องเนาะ ใครจะออกเดินทางแล้วล่ะบัดนี้ นะก็เตรียมพุ่นละเมื่อทางพุ่นละ บ้านเฮาพุ่นละเนาะพี่น้องกลับเมื่อทางพุ่นอีกเอ้ยพี่น้องเนาะ แต่ตอนหัวค่ำนะพี่น้องเนาะเอ้ยไฟแสงสีหน้าเวที เนี่ยพี่น้องมันเป็นเอ่อไฟแสงสีอยู่หน้าเวทีตอนหัวค่ำกำลังเช่าเช็คเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เนี่ยออกมาหน้าเวที ตอนนี้ เอฟ ซี กำลังมาเนาะพี่น้องโอ้ยมาแต่ไกลแต่ไกลมีแต่ผู้สาวผู้งามงามบ้านเพิ่นเด้อ บ้านอัศพรนะพี่น้องเนาะ คืนสุดท้ายบุญแข่งเรืออัศพรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อยู่ทางหน้า เวทีรำวงเดินรำวงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางหน้าตัวนี้ ก็มีแม่ค้าบั้งข้าวหลาม มี โอ้ หน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแม่ค้าบั้งข้าวหลาม เอฟ ซี กำลังเดินทางมา หาพี่หาน้อง นี่ล่ะ ตอนนี้เฮามาเก็บภาพ ดักเก็บภาพอยู่ทางด้านหน้า ก็เก็บภาพอยู่ด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เอฟ ซี โอ้ย ผู้งามๆหล่อๆนะพี่น้องเนาะ กำลังมา กำลังเดินทางเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเข้ามา หนุ่มแสงเดือนคือคืนสุดท้ายแล้วนี่ ผู้ออกผู้เข้า แต่ผู้สาวก็มีแต่ผู้งามๆ ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้หล่อๆนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นโอนเข้ามาก่อน มายืนเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่สาวๆมาแล้ว สาวๆ เอฟ ซี ทางเอ่ออาดสะพอนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางอาดสะพอนนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้องเอ่อไฟแสงสีหน้าเวที ดนตรีเครื่องเสียงนะพี่น้องเนี่ย บรรยากาศตอนอยู่บนเวทีเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่บนเวทีตัวนี้บรรยากาศ เอ่อ เอฟ ซี ที่ว่าเขามาเต็มแล้วว่าซั่นเถาะนะพี่น้องเนาะ โอ้ล้นเดินเลยจนล้นหลาม ว่าง่ายๆซะ เมื่อคืนสุดท้ายนี่มาจนแผ่นดินเดืองเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบอกขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทางเอ่ออาดสะพอน ก็ขอขอบอกขอบใจไปทาง เอฟ ซี ผู้น่ารักสุผู้สุคนผู้หล่อๆสวยๆงามๆนะพี่น้องเนาะ ที่มาอุ่นหนาฝาคั่งนะพี่น้องเนาะ ในรอบสิบปีนะพี่น้องเนาะ คันสิว่ารอบสิบปีจั่งได้มาเทื่อหนึ่ง มาทางอาดสะพอนพี่น้อง มาหาพี่น้องทางนี้ก็คิดฮอดอยู่ดอกหลายปีอยู่ดอก แต่บ่มีโอกาสได้สิได้มา ปีนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นเชื้อเชิญมาก็เลยได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ และพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คน ที่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็สิเก็บไว้ในใจเสมอมาขอบคุณสำหรับความรักความรักความแพง ความดีความงามสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะฟ้าใหม่เอากันใหม่สิเอายิ่งใหญ่จัดใหญ่กว่านี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ
อากาศมันอยู่ฮ้อนเขาเอา ชีวิตที่เจ้าวันไหนก็เอาเลยนะ อยู่ด้วยกันด้วยกัน
ก็เป็นบรรยากาศเสพสดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศเสพสดเอ่อ กอบทองเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่วงของกอบทอง ก็สิไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่งทางเพจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันสถานการณ์มันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง อีกอย่างหนึ่งก็สัญญาณมันก็บ่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ มันติดๆขัดๆ เดี๋ยวสิซอกเบิ่งหาสัญญาณมาไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกจักเทื่อหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศเสพสดล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ เล่นคือว่าเล่นดนตรีสดก็คือ เอ่อดนตรีครบทุกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ สี่ชิ้นขึ้นมา ก็มีกีตาร์ เบส กลอง คีย์บอร์ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาตรฐาน ถือว่าเป็นมาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าบ่ว่าสิเป็นเสพสดหรือว่าดีเจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ม่วนครึกครื้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
ยกมือขึ้นมา เราไปบ้านกับดีเจกันแล้ว
บรรยากาศก่อนเข้าดีเจเนาะพี่น้องเนาะ ป๊อดพี่น้องเนาะ แฟลชเริ่มขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้อง ขอแฟลชนำพี่นำน้องนำ เอฟ ซี ม่วนหลายพี่น้อง ครึกครื้นหลายเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศก็สิบ่ลืม ก็สิเก็บไว้ในความทรงจำของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ บรรยากาศช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนกำลังตก กำลังเลยจะเอาโดมลงมา เอาหลังคาลงมา แล้วสิมุงหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เมื่อคืนนี่เกือบเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศพี่น้อง เก็บเครื่องสิไปงานต่อ ว่าสิไปงานต่อ เออ ผักขะคือยกเลิกล่ะ ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สรุปไว้ส่ำนี้ อย่าเจ็บอย่าจน สุขใจสุขกาย สุขสบายดี